ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำในป่าลึก นักเดินทางหนุ่มชื่นที ต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านปลายทางที่ห่างไกล แต่ฟ้าฝนที่ไม่เอื้ออำนวย ทำให้เขาต้องหลงทางในป่าที่มืดมิด เสียงลมหวีดหวิว และความเย็นเยือกของอากาศทำให้เขารู้สึกอึดอัด และหวาดระแวง เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ท่ามกลางสายฝน และความเหนื่อยล้า เขามองเห็นแสงสว่างรำไรอยู่ในความมืด ข้างหน้าคือโรงเตี๊ยมไม้เก่าทรงไทยที่ตั้งอยู่กลางป่า แม้จะดูทรุดโทรม และขาดการดูแล แต่แสงไฟในโคมที่ส่องออกมานั้น ให้ความอบอุ่นอย่างน่าประหลาด ใครจะมาเปิดโรงเตี๊ยมกลางป่าแบบนี้ นาทีสงสัย แต่ความหนาวเหน็บ และความอ่อนล้าทำให้เขาตัดสินใจเดินเข้าไป เมื่อก้าวเข้าสู่ประตูโรงเตี๊ยม กลิ่นหอมของอาหาร และเสียงพูดคุยแผ่วเบาในบรรยากาศเมื่อสลัว ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย เขาเห็นเจ้าของโรงเตี๊ยม เป็นหญิงชราท่าทางใจดี ยิ้มต้อนรับเขาด้วยสีหน้าอ่อนโยน